วันที่ 22 มิถุนายน 2559 ที่สวนสาธารณะบึงราชนก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก นายมนชัยวิวัฒนาถ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานเปิดโครงการ อบจ.พิษณุโลก รวมใจพักรักพื้นที่สีเขียว เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก และโครงการ Green for Mom รวมใจไทยร่วมปลูกต้นไม้ คืนพื้นที่สีเขียว เฉลิมพระเกียรติแม่ของแผ่นดิน จัดโดยกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ของโครงการ ทั้งนี้เพื่อสนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชสวนี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพื่อสร้างจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน และเครือข่ายสิ่งแวดล้อม ได้มีส่วนร่วมมาร่วมกัน ข่าวภาพ ประชาสัมพันธ์อบจ.พิษณุโลก ขวัญนภา คันทัพ รายงาน